เย็นผมก็ กับคุณกนก ไปเป็นพิธีกรเปิดตัวหนังสือเล่มนี้
เรื่อง
ภูมิทัศน์สื่อใหม่ Digital Media ทีวีพันช่อง นี่นะฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย พี่อดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจนะครับกรรมการผู้อำนวยการ
ครับ
Nation Broadcasting Corporation นะฮะก็คือหัวหน้าของ ของพวกเรา
ใช่ครับ
หัวหน้าของพวกเรานะครับเป็นการรวบรวมบทความที่ คุณอดิศักดิ์เนี่ยเขียนไว้ในกรุงเทพธุรกิจทุกวันอาทิตย์นะครับ
อืม
เรื่องนี้สำคัญมากนะครับใครที่ยังงงๆไม่เข้าใจว่าเอ๊ะตอนนี้มันมีทั้งเคเบิลทีวี
อืม
ทีวีดาวเทียมและต่อไปจะมีดิจิตอลทีวีแล้วทำไมดิจิตอลทีวีมันถึงได้ฮือฮาเป็นข่าวเป็นคราวแทบทุกวันต้องประมูลกันเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ย
ครับ
ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้และจะมีคำตอบแล้วท่านจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่าดิจิตอลทีวีนั้นจะเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตของเรายังไง
อืม
จะปฏิวัติวงการโทรทัศน์ยังไงคนที่ผลิตเนื้อหาคนที่ทำโฆษณาจะลงโฆษณาเนี่ยทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนหมด
ครับ
อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะเข้าใจนะเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนบนเวทีของการเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเหมือนหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงสั้นๆของการเปลี่ยนผ่านจาก ทีวีแบบเดิมคือฟรีทีวีเป็นทีวีหลากสายพันธุ์เช่นเคเบิลทีวี satellite ทีวี แม้กระทั่ง สามจี แล้วก็บทบาทของกสทช.จน มาสู่เรื่องของดิจิทัลทีวีซึ่งอย่างน้อยที่สุด ผู้อ่านน่าจะได้ประโยชน์ในการทำความเข้าใจกับพัฒนาการที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะ ทันสมัยนะเพราะว่าหลายๆอย่าง
เมนูต้อง
เป็นสิ่งที่ผมเคยเขียนทำนายไว้
โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่า
เรื่องทีวีพันช่องทีวีห้าร้อยช่อง
คำว่าสุขภาพมันสุขภาพยังไง
การเปลี่ยนผ่านต่างๆสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
นะครับคำว่าสุขภาพยังไงเดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับสำหรับตัว
ก็ได้เกิดขึ้นในช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับคนดูทีวีดาวเทียมเพิ่มขึ้นมหาศาล
จริงๆแล้วเป็นเมนูที่สำหรับคนที่ นะครับ
ผู้ผลิตรายการช่องใหม่ๆที่มีคุณภาพเกิดขึ้นหลายช่องมากผมก็คิดว่า
ต้องบอกก่อนว่าเฉพาะสมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมกับทีฟาเท่านั้น
หนังสือเล่มนี้เนี่ย อยากให้ผู้อ่านเนี่ยได้อ่าน
นะครับที่ผมมี
สามารถอ่านจริงๆสามารถอ่านแยกบทได้หรืออ่านเป็นภาคได้แล้วแต่ความสนใจ
ส่วนลด นอกเหนือ
จะช่วยทำให้ ผู้อ่านได้มีความเข้าใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับเหลือไม่กี่ท่านนะครับถ้าใครสนใจนะครับ
กำลังจะมีการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งผม เห็นว่าเป็นการเปลี่ยน
ร่วมกิจกรรมกับทางทีฟาก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับพร้อมรับกิฟต์เซตต่างๆ
ครั้งสำคัญที่สุดในรอบห้าสิบปี ของ อุตสาหกรรมโทรทัศน์ในประเทศไทย คือถ้าหากว่ามีดิจิทัลทีวีเกิดขึ้นน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าประชาชนจะได้มีทางเลือกมากขึ้น ในการดูโทรทัศน์ที่เป็นระบบเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิทัลทีวีจากหกช่องเป็นยี่สิบสี่ช่องเป็นสี่สิบแปดช่อง แล้วจะทำให้ เกิดผู้ผลิตรายใหม่ๆผู้ผลิตรายการใหม่ๆมีโอกาสมีช่องทางในการผลิตรายการป้อนช่องเหล่านี้ได้มากขึ้น ผู้ลงโฆษณา ก็มีโอกาสที่จะ ใช้งบโฆษณาที่เหมาะสมกับราคาโฆษณาที่น่าจะถูกลงคือจริงๆดิจิทัลทีวีเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านไป
หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจ มีแค่หนึ่งร้อยชุดเพราะฉะนั้นใน
เป็นส่วนใหญ่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรป
ที่ส่วนถุงไปจะมีคูปองอีกมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับที่ท่านจะได้รับไป
ในอเมริกา ในญี่ปุ่นในเกาหลีเนี่ยเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกเป็นดิจิทัลทีวีไปเป็นส่วนใหญ่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับรบกวนลงทะเบียนด้านขวามือได้เลยนะครับ
เพราะว่า อุปกรณ์ของการผลิตรายการ ในระบบอนาล็อกเนี่ย โรงงานจะเลิกผลิตแล้วนะครับโทรทัศน์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรทัศน์ที่เป็น แอล อี ดี เป็นจอแบนที่สามารถรับดิจิทัลทีวีไปได้เพียงแต่ต้องมี set top box เข้าไปเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ช้าแล้วถือว่าช้าแล้ว
ตารางเรียนต่อนะครับ
เกิดการประมูลดิจิทัลทีวีน่าจะเกิดขึ้นในช่วง
ส่วนรายละเอียดเรียนอื่นๆเนี่ยจะมีที่คุณน้อยนะครับส่วนลดผมเพิ่มให้อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สิงหากันยาที่กสทชบอกไว้นะครับแล้ว น่าจะ
นะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
มีการออกอากาศแพร่ภาพได้
ถ้าใครสนใจนะครับลงทะเบียนนะครับหรือ
ประมาณตุลาหรือพฤศ จิกายนนี้
จองคอร์สเรียนได้ที่คุณน้อยได้เลย
ไปในปีนี้
นี่รู้จริงเลย
นี่ รู้จริงเลย
ครับอยู่ในวงการทีวีนะฮะแล้วก็เป็นผู้เขียนนะฮะหนังสือภูมิทัศน์สื่อใหม่ Digital Media ทีวีพันช่องก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับตามร้านหนังสือแล้วก็ถ้าเกิดไปที่บูธเนชั่นที่งานสัปดาห์หนังสือเนี่ย
ครับ
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ
ครับ นี่ฮะ
ก็เชิญได้นะครับ
บูธเนชั่นนี่อยู่โซน ซี หนึ่ง เอ็ม สิบห้า นะครับ
ครับ
งานสัปดาห์หนังสือก็มีไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนนี้นะครับ
ครับ